สวัสดีค่ะ หนูเป็นนักศึกษาจากคณะพยาบาลศาสตร์ ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ หลังจากที่หนูได้เรียนกับครูออสหรือว่าอาจารย์สมบัตินะคะ ทุกครั้งทั้งขณะและหลัง conference เนี่ย อาจารย์จะสอดแทรกธรรมะให้คิดเสมอๆนะคะทำให้พวกเราที่นั่ง conference เนี่ยได้ทั้งความรู้แล้วก็ข้อคิดดีๆ ไว้คอยเตือนใจด้วยค่ะ เรียกได้ว่าการ conference ทุกครั้งเนี่ยทำให้ได้ทั้งประโยชน์ต่อตัวผู้ป่วยเอง แล้วก็ตัวนักศึกษาไปด้วยกันเลยนะคะ สร้างทั้งเสียงหัวเราะ และก็กำลังใจในการดำเนินชีวิตของหนูมากเลยค่ะ กรณีตัวอย่างนะคะ หากเรายังคงกังวลที่จะช่วยเหลือคนที่เรารัก ซึ่งเขาไม่รับการช่วยเหลือจากเราเลย และเขาคิดว่าเขาไม่ได้ป่วย เขาไม่น่าจะได้รับการช่วยเหลือนี้ เราก็จะเป็นกังวลมากในการที่เราจะพยายามช่วยเหลือเขานะคะทำให้เราเกิดความทุกข์ค่ะ อาจารย์ได้สอนให้พวกเราเพิกเฉยตามหลักของพรหมวิหารสี่นะคะ ในข้อที่ว่าอุเบกขา แต่การเพิกเฉยนี้ไม่ได้เป็นการปล่อยวางไปเลยทีเดียว เรายังคอยดูแลเขาอยู่ห่างๆนะคะ ซึ่งมันส่งผลดีทั้งต่อตัวเราคือเราจะหมดทุกข์ และก็ต่อตัวคนที่เรารักเองไม่ต้องมาคอยรำคาญเรานะคะ อาจารย์ยังสอนให้หนูคิดดีทำดี คิดให้เราทำจิตใจไม่ให้เป็นทุกข์ คือเราไม่ต้องเอาทุกข์มาใส่ตัวเรานะคะ หนูคิดว่าหนูชอบการเรียนการสอนแบบนี้ทำให้หนูตื่นตัวกระตือรือร้นในการเป็นพยาบาลที่ดี ใช้ใจในการฝึกปฏิบัติมากขึ้นทำให้เราต้องหวนมาคิดว่า สิ่งที่เราทำลงไป เราทำดีหรือยัง เราจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขตรงไหน ต่อจากนี้เราจะทำอะไรเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวผู้ป่วยบ้าง ทั้งนี้หนูก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้ทั้งความรู้แล้วก็คติดีๆ ในการใช้ชีวิตของหนูมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ